สวัสดีครับ <laughs> มาครับมามื้อนี้สิพามากินตำบักกระท้อน บักกระท้อน บักกระท้อน บัก กระท้อนนี่บักกระท้อน ตำแล้วปั๊บ ตำบักกระท้อนโอ้เฮีย พี่มองแสบมันอยู่พี่ เอา เนี่ยออกแล้วเนี่ย ปอกเปลือกมันออก ใส่น้ำเกลือนิดหน่อย มาตำ มักแบบนี้ก็ตำแบบนั้นครับ <laughs> ใส่ยังก็ใส่โหลดกับข้าวเหนียวปั้นหนึ่งมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ มาครับอันนี้กินเลย <laughs> ตำบักกระท้อน ข้าวเหนียว <laughs> ลองเบิ่งกินนำกันได้บ่ จริงๆมันแล้วแต่กินกับข้าวก็ได้บ่กินก็ได้กินเล่นๆจริงๆมันกินเล่นๆนะพี่น้อง ของเปรี้ยวอีกแล้วครับ มาครับ โอ้ย แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ในมัน กินข้าวกันแสบท้องซื่อครับ เผ็ด เปรี้ยวๆหวานๆ มีรสฝาดนำ บักกระท้อน น่าสิเป็นฤดูของมันครับเห็นเขาออกมาขายหลาย เขาสิว่าพ่อใหญ่ตั้มขึ้นมากินแต่ของเปรี้ยวแท้เขาสิว่า เดี๋ยวบักม่วงเดี๋ยวบักยม นี่ก็กระท้อนอีกละ เผ็ด นัวน้ำปลาแดก ในมัน ระวังในมันหลุดเข้าคอเด้อพี่น้อง ในไง เม็ดมันอะ เม็ดมันใหญ่ โอ้เผ็ด พอพอพอ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว